ในชั้นต้นมีข้อมูลมีการเบิกความมีการสอบถามนะคะ เรื่องเครื่องสับมะพร้าว ทะเลาะเบาะแว้งอะไรด้วยเรื่องอะไรการความสัมพันธ์กับครอบครัวเป็นอะไรในชั้นต้นมีการถามนะคะ เรื่องเครื่องสับมะพร้าวมีจดบันทึกไว้ในการเบิกความของสาวิตรีในศาลชั้นต้น แล้วก็มีทนาย มีอัยการถามทนายโจทก์ร่วมถามทนายจำเลยถาม คือแล้วฝั่งจำเลยก็ได้ขึ้น ทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ได้ขึ้นพูดความคิดเห็นของตัวเองในเรื่องเครื่องสับมะพร้าวไปทั้งหมดแล้วนะคะ แต่สังเกตดีๆใหม่ชาละวันไม่เคยแทบจะไม่เคย เอาคำเบิกความของฝั่งจำเลยมาให้ดูเลยว่าพูดอะไรไปบ้าง อย่าง
ก่อนมึงจะพูดเนี่ยถามจริงมึงเคยอายคนฟังมึงบ้างไหมมึงไม่คิดว่าคนฟังมึงจะมีสมองบ้างดี หรือมึงคิดว่าคนฟังมึงเป็นอัลไซเมอร์กันหมดพูดพูดไปเหอะยังไงมันยังไงมันก็ไม่ทันความปลิ้นปล้อนของยานเงี้ยหรอ <laughs> บอกว่าเราไม่เคยเปิดคำเบิกความของจำเลยหรอแน่ใจเหรอ ใครโกหกออกลูกเป็นหมานุษย์อีแม่หมายยาน
ค่ะดิฉันไปตัดเอาภาพที่อยู่ในชุมชนของใหม่ชาละวันค่ะดิฉันไปตัดเอาภาพที่อยู่ในชุมชนของใหม่ชาละวัน เอาเฉพาะตรงคำ เบิกความตรงที่ดิฉันสนใจ เรื่องว่ารู้เมื่อไหร่ว่าร่างที่เห็นนั้นเสียชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังชัดๆค่ะ ในตอนต้นเขาบอกว่าขณะที่พบผู้ตายครั้งแรกข้ายังไม่ทราบว่าผู้ตายถึงแก่ความตาย อันนี้เราพอเข้าใจได้นะครับ หมายถึงถ้าเอาแค่นี้มันหมายถึงว่าวูบแรกไม่รู้ว่าตาย อันนี้เป็นไปได้ทุกคนค่ะ แต่จากนั้น นี้ยังไม่ได้ผลแล้ว ผลก็คือห้ามมิให้ฟ้องจำเลยในคดีนี้ต่อศาลตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 129 ค่ะที่ดิฉันได้อ่านไปให้ทุกๆคนได้รับฟังนั้นเป็นคำเบิกความของท่านวิรุธซึ่งท่านเป็นอดีตตำรวจและเป็นอดีตเจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนมาก่อน ตัว ค่ะในคำเบิกความทั้ง ถามหรือซักค้านของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเอกสารหลักฐานซึ่งฝั่งโจทก์ยื่นเข้าไปเรียกว่าหมายจ6
ยานกับสาวิตรีเนี่ยเหมือนกันอยู่อย่างนะ หลอก FC ตัวเองเก่ง <laughs> ทำคลิปนั่งอ่านเบิกความฝ่ายจำเลยที่เราลงไม่รู้กี่คลิป แต่ก็ยังหน้าด้านพูดนะว่า ใหม่ไม่เคยลงของจำเลยแม้ ยาลากข้อมูลเราลงไปแดกในน้ำยังไม่พอจกตา FC มึงอีกเนาะ
เช่นไม่เคยหยิบมาให้ดูเลยว่าลูกชัยพลไปพูดจริงไหม ว่าเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อ7:30แล้วเห็นพ่อยืนคุยอยู่กับผู้ชายคนนึงแต่จำไม่ได้ว่าหน้าตาคือจำไม่ได้ว่าเป็นใครนะคะหรือย่าชี
เอ้ย ทำไมน่าสมเพชขนาดนี้ ประเด็นแรกยานต้องเข้าใจก่อนว่านี่ช่องใหม่ จะลงอะไรก็เรื่องของเรา ไม่มีใครมามีสิทธิ์มาสั่งเราได้ ถ้ายานไม่รอเราโปรยทาน ยานก็ไปขอที่สาวิตรีสิยาน ปกป้องเห่าแทนมันมาก็สักพักแล้วนะ สาวิตรีไม่คิดจะให้อะไรยานเลยเหรอ ต่างคนต่างจะหลอกใช้กันอย่างเดียวดี แม่ปอบลูกกระสือเอ้ย และเรื่องที่ยานควรจะต้องรู้ก่อนที่สมองยานจะไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาออกอ่าวไทยไป คือศาลชั้นต้นไม่มีประเด็นวินิจฉัยเกี่ยวกับคำให้การของเด็กโอมเลย แล้วกูจะมานั่งลงให้เมื่อยทำไม คำพิพากษาชั้นต้นกูก็ลงให้มึงอ่านแล้วนะว่าศาลวินิจฉัยประเด็นไหนบ้าง โอ้ย อีปึกหลาย อีปึกใหญ่ อีปึกครับ
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ดังกระหึ่มมากเลยนะคะ ออกมาพูดหรือว่านึกอยู่แล้วคิดอยู่แล้วคือตัวเองมีคนบางคนเนี่ยนะคะ เวลาที่จะพูดอะไรโดยเฉพาะยูทูบเบอร์หลายคนจะชอบอวดว่าฉันเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนใครเห็นด้วยให้พิมพ์หนึ่งมาฉันเคยพูดมาก่อนจำได้ไหมฉันพูดอะไรอย่างงี้จะมีลักษณะอย่างเงี้ยกันเยอะนะคะทั้งที่จริงๆทุกคนก็เคยพูดทุกเรื่องมาก่อนอยู่เหมือนกันนะคะไหลเนี่ยก็พยายามพูดเหมือนกับว่าไม่นึกเลยว่าตัวเองเนี่ยจะคาดการณ์แม่นเหมือนกับว่าเรื่องเครื่องสับมะพร้าวแล้วมันจะกลายเป็นแรงจูงใจตัวเองคาดการณ์ไปแล้วแต่ฟังดีๆนะคะแรงจูงใจถ้าเกิดคดีนี้มีแรงจูงใจขึ้นมาเป็นผลเสียกับใครคะจำเลยค่ะเป็นผลเสียกับจำเลยแต่ไม่มีใครนึกตรงนี้ได้เลยทุกคนเฮ้ยเครื่องสับมะพร้าวมาเฮ้ยกูมีข้อมูลเรื่องเครื่องสับมะพร้าวนี่กูนี่หว่าคนที่ทะเลาะกับไอ้พวยก็คือกูกูโดนควับโต๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกูมีข้อมูลเต็มโดยไม่ได้มองว่าถ้าเมื่อไหร่เกิดแรงจูงใจขึ้นมาแล้วก็คดีนี้มันจะไม่เป็น288แล้วล่ะค่ะมันจะกลายเป็น289คือมันมีการวางแผนไว้ก่อนมีแรงจูงใจมีความเครียดแค้นมีอะไรแล้วก็เลยกะว่าสบโอกาสเมื่อไหร่กูจัดเมื่อนั้นมันจะกลายเป็นแบบเลยมองว่า <coughs> ใครหลอกใครหรือเปล่าตัวถึกเองเป็นเมียไอ้พวยติดต่ออยู่กับทนายที่จะเขียนฎีกาของที่ใหม่ชาละวันเอาออกมาดิฉันมั่นใจว่าได้จากฝั่งจำเลย <coughs> ใช่ค่ะทำให้คนในโซเชียลได้เห็นแรงจูงใจดิฉันถึงสงสัยไงว่าไอ้เอกสารตรงนี้นะคะไอ้แค่มันไม่ได้ได้มาด้วยตัวเองหรอกมันไม่ได้มาอ่านแล้วมาเห็นเอ้ยตรงนี้ตรงนั้นหรอกมันมาจากคนที่ขีดเส้นใต้ไว้ให้มันก่อน
โอ้ยอียานเอ้ย มึงได้โปรดอย่าเอาสติปัญญาอันน้อยนิดของมึงมาเปรียบเทียบกับกูได้ไหม กูจะรั่ว เอกสารอยู่ในมือเรา เราจะอ่านตอนไหนก็ได้ เราจะเล่นตอนไหนก็ได้ ถ้าเราเห็นประเด็นนั้นน่าสนใจ เราก็นำมาเผยแพร่ให้คนที่เขาสนใจได้ดูกัน โดยมีหลักฐาน อ้างอิงหลักกฎหมาย ไม่น้ำลาย ไม่มโน ไม่คิดเองเออเองแบบยาน <laughs> ออ แล้วเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาสั่ง แล้วก็ไม่มีใครมาสั่งเราได้ เราเป็นคน ไม่ใช่หมาแบบยานที่ต้องอาศัยหาคนใจดีบ้างเหี้ยบ้างใส่ปลอกคอให้ เพราะอยากเป็นหมามีเจ้าของ วันๆ เอาแต่รอคำสั่ง ตั้มสั่งให้เห่าก็ต้องเห่า
มันมีคนเจาะจงเอาตรงนี้ให้แล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้ ว่าตรงนี้ต้องพูดถึง คนที่จะให้คือฝั่งจำเลย อีเถิกอาจจะไม่รู้เรื่องอะไร แต่ก็ต้องมาจากทนายของจำเลย ไม่ได้เตรียมกันก่อนหรือไม่ได้บอกอีเถิกก่อนหรือว่าเดี๋ยวเขาจะเอาตรงนี้ออกมานะ แล้วเธอควรจะพูดว่าเนี่ยตอนที่ฟังอยู่ก็งงเหมือนกัน ว่ามันเป็นแรงจูงใจได้ยังไง ในเมื่อเราต่างฝ่ายต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าจริงๆ เราสองครอบครัวไม่เคยทะเลาะกัน มันต้องพูดอย่างนี้ อีเธอ
ตัวเองว่าทนายจำเลยเป็นคนส่งให้เรา แล้วสบายใจทั้งแม่ทั้งลูกก็ตามใจเลย สาวิตรีน่าจะฉุกคิดนะ ว่าใครส่งให้เรา แค่เห็นเอกสารก็น่าจะพอรู้บ้างแล้วแหละ ถ้าไม่หลอกตัวเองจนเกินไป <laughs> แล้วในส่วนที่มึงพูดนั่นพูดนี่นะ ยาน ดีแล้วแหละที่เลิกเขียนนิยาย คือเนื้อเรื่องลิเกมาก ทนายตัวโกงนัดกับคนร้ายเพื่อโจมตีบริษัทคุณหนูงี้ดิ โอ้ย แต่ละอย่าง เพ้อเจ้อชิบหาย